ข้างในวงเล็บ มันมีการคำนวณได้คำนวณไปก่อนการคำนวณคือเราจะเห็น แล้วเวลาดูจำนวนนะดูจำนวนของม.1นะ เราจะดูแบบนี้นะ
x
นี่นะ แล้วก็แบบนี้นะ
-9
แล้วก็แบบนี้นะ
3 x
โอเคมันไม่ใช่การดูจำนวนแบบนี้นะ มันไม่ใช่การดูแบบนี้นะ
5 5
แบบนี้ไม่ใช่นะ
No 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 no
เด็ก
หนึ่งจำนวนนะหนึ่งจำนวนจะมีเครื่องหมาย
มาทำไม ลบลบลบ
หนึ่งตัว
กับตัวเลขอยู่ด้วยกันแบบนี้ฉะนั้นเวลาเราอ่านจะกลายเป็น อ่านตามวงอ่ะ 2x บวก 3x นี่ไง การดูการคำนวณของม.1 มันจะประหลาดนิดนึงถ้ายังไม่ชินนะอ้าว 2x บวก 3x เอาตัวเลขข้างหน้ามาใช้ในวงเล็บก่อนเนี่ยในวงเล็บก่อนมันจะกลายเป็น 5x ลบ 9เป็นแบบนี้
อ่ะฮะ
โอเค
อ่ะฮะ
แล้วข้างหน้าลอกไว้ก่อน ตรงไหนที่เปลี่ยนไปแล้วอ่ะแล้วส่วนที่ยังไม่ได้ใช้อะไรก็ลอกไปเสร็จปุ๊บโอเค
21 มันก็ย้ายไปบวกไงครู21อะย้ายไปบวก
นั่นแหละผิดเลย21ตัวมันเป็นบวก
ใช่
Y
อือฮึ
21ตัวมันเป็นบวกลบตรงเนี้ย มันเป็นของ7
เอเอเอ Y
7 7
ลบตรงเนี้ยไม่ใช่ของ21ลบตรงนี้เป็นของ7ฉะนั้นถ้า21จะย้ายไปเนี่ยมันจะต้องย้ายไปลบ โอเคนะ
ใช่
แต่ข้อนี้ครูจะใช้หลักการเดียวกันหมดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีวงเล็บเยอะๆอย่างเงี้ยถ้ามีวงเล็บเยอะทำวงเล็บให้หายไปก่อนขั้นตอนนี้ก็คือ จะใช้การ แจกแจง
Tropical fish.
โอเค
แจกแจง
การแจกแจงก็คือเอาตัวเลขที่อยู่หน้าวงเล็บซึ่งไม่เอาแต่เลข7เอาเครื่องหมายออกมาด้วยเป็นอันนี้ แล้วข้างในวงเล็บจะมีอยู่2จำนวนก็คือ 5x กับ ลบ9โอเคอันเนี้ยของม.1 ตรงๆแล้วนะ เราจะใช้ความรู้สึกของป.6 มาได้แล้ว โอเค ทีนี้ทีละส่วน ถ้ามีวงเล็บแจกแจงก่อนนะ21ยังไม่ต้องอยู่กับมันอยู่ที่เดิม แล้วมันจะมี7ต้องเข้าไปคูณกับ 5x ไอ้โทษลบ7ตำแหน่งนี้จะเป็นลบ7คูณกับ 5x จะอยู่ตำแหน่งตรงนี้ แล้วก็ลบ7ก็ต้องไปคูณกับลบ9จะอยู่ตำแหน่งตัวที่3ลบ7คูณกับลบ9ส่วนข้างหลังเท่ากับ0ค้างไว้แบบนี้
อืม
โอเค แต่ทีนี้การคูณเนี่ยการคูณถ้ามันมีลบเครื่องหมายลบ1ตัวเครื่องหมายลบ1ตัวอันนี้ไม่มีเครื่องหมายลบเนี่ย
เรือ วิ่งผ่านให้กับฟูลี่มี
แสดงว่าเดี๋ยวคำตอบของอันเนี้ยถ้ามีลบ1 ตัวเนี่ย
โอยูดับเบิลยูเอนิมอ
คำตอบมันจะเป็นลบรอไว้
อืม
แล้วการคูณกันเนี่ยเอาเฉพาะตัวเลข
Don't bully anyone.
กัน สังเกตนะจะแยกประเด็นก็คือว่าเราจะดู เครื่องหมายก่อน เราจะดูเครื่องหมายก่อนมีลบหนึ่งตัวเอาลบไปใส่แล้วต่อมาดูตัวเลขในการคูณกันนะ7 5 35มาอย่างนี้ นี่ไง แล้วก็มีตัวแปรแค่ตัวเดียวก็เอามาแปะ
แล้วก็ใส่ x เข้าไป
ถูกต้องนี่คือการคูณของม.1 เนาะ
ลบคูณลบเท่ากับบวก
ถูกต้องถ้ามันมีลบสองตัว คูณกันนะลบสองตัวคูณกันมันจะกลายเป็นบวกเครื่องหมายมาแล้ว ทีนี้ก็ตัวเลขก็ห้องปกติ7 9 63อ้าวพอถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บนี่ไง
Why my late bully me
วงเล็บไม่มีแล้ว กูเน้นนะในการดูจำนวนของมัธยมเนี่ยเขาจะดู
No, no, don't touch me.
21
This is my
มีเครื่องหมายอะไรข้างหน้าไหมไม่มีฉะนั้นก็คือ21ก็คือมองแบบนี้
Bad.
ส่วน 35x มีลบอยู่ข้างหน้าเขาจะดูจำนวนเป็นแบบนี้63มีบวกอยู่ข้างหน้าเขาก็จะดูจำนวนเป็นแบบเนี้ย เขาจะดูแบบนี้นะ โอเคมีอะไรคำนวณได้ ตัวที่คำนวณได้ก็คือ
คำนวณทั้งหมด
ไม่ใช่ตัวที่คำนวณได้ก็คือต้องเป็นการบวกลบต้องเป็นจำนวนกลุ่มเดียวกัน
บวก 21
กลุ่มเดียวกันก็คือ21
21กับ63
63ถูกต้อง นี่ไงแล้ววิธีการดูการคำนวณแบบมัธยมเนี่ย21เขาเป็นบวก63เขาเป็นบวกนี่ไงจำนวนที่มันเป็นบวกมาเจอกันก็บวกกันปกติ เห็นปะ
ใช่
ไม่ใช่มองเป็น21แล้วก็มาลบไม่ใช่นะเราจะมอง21คือ21
ใช่
21คือ21ส่วนลบเนี่ยอยู่กับ 35x มองแบบนี้ ก็แสดงว่าตรง 35x เนี่ยมันเป็นลบก็ต้องเขียนเหมือนเดิมไปก่อน นี่ไง 35x มันเป็นลบอยู่ก็เขียนว่าลบ 35x เพราะลบตรงนี้เป็นของ 35x ลบตรงนี้ไม่ใช่ของ 21เครื่องหมายเป็นของตัวเลขอยู่ข้างหลังเขา แล้วคิดใครได้ก็คิด2คนนี้ไงคิด2คนนี้ออกมาเป็นอะไรล่ะก็คิดปกติเลย21บวก63ก็กลายเป็น
ก็ 8 84
84 อ่ะเท่ากับ0พอถึงตรงเนี้ยเราก็จะย้ายตัวเลขที่อยู่ห่าง x แล้วตรงเนี้ยบรรทัดเนี่ยมันจะโอเคแล้วแหละ นะบรรทัดเนี่ยจะคุ้นๆแล้ว เพราะอะไร มันจะมีตัวเลขอยู่ฝั่ง x เนี่ยแค่2ตัวก็คือ แต่อย่าลืมนะเวลาดูตัวเลขเนี่ยดูอย่างนี้นะ
5ลบ5มันคูณอยู่ก็กลายเป็นหารลบ15ซะ
อ่ะทีนี้ครูย้ายเดี๋ยวครูเขียนตัวเลขตัวเล็กๆแล้วกันเนาะ ลบ35อยู่ฝั่งเดิม ลบ 35x อยู่ฝั่งเดิมย้าย84ที่เป็นบวกเนี่ยย้ายเป็นลบ 84นะ แล้วเราก็ย้ายทีนี้ตรงเนี้ย หลักๆของตรง35เนี่ย35เนี่ยอย่าลืมนะตรงนี้มันคูณอยู่ ต้องย้ายไปหาร โอเค ถ้าย้ายไปหารก็เขียนแบบนี้
เราเข้าใจนาย
อ่ะแบบนี้
ว่าเราเป็นอย่างนี้
โอเค แล้วก็คำตอบเนี่ยถ้าคูณเมื่อกี้มีการคูณถูกป่ะมีการคูณด้วยจำนวนลบทั้งคู่มันจะกลายเป็นบวกส่วนตำแหน่งตรงเนี้ยมันจะเป็นการหารด้วยจำนวนลบ2ตัวเลยทั้ง2ตัวเป็นจำนวนลบถ้าหารกันมันจะกลายเป็นจำนวนบวก
เค
แต่หารกันไม่ลงตัวก็ตอบเป็นเศษส่วนตัดโดยใช้แม่7ใช่ไหม
อย่าฮะ
7 7 7 5
อ่าฮะ
5
35
สาม
7 7 12เป็น
12
12
84โอเคฉะนั้นจะตอบเป็นเศษส่วนอย่างนี้ก็ได้หรือจะให้เป็นทศนิยมเลยก็ได้แล้วแต่นะ ก็เป็น12ส่วน5แล้วกัน
ทศนิยมก็ 0.24 ก็คือ
0.24ไหมอ่ะคูหารแบบหารสั้นนะ12ไม่ลงตัวก็ใส่ศูนย์สักตัวหนึ่ง5 5 5 2 10เหลือ2 5 4 20ได้ 2.4
พอ 2.4 ใส่ศูนย์มาทำไมเนี่ย
อ่ะได้ 2.4โอเคนะไอ้ข้างล่างเขียนเฉลยว่าตัวเลขเท่าไหร่เอ่ยข้อ6เนี่ย12ส่วน5ถูกต้องนะ
สี่
มีวงเล็บอยู่2วงเล็บเนี่ยให้เราเอาวงเล็บแรกให้จบก่อนวงเล็บแรกมันจะง่ายหน่อย
ก็แจกแจงไปจบแล้ว
แจกแจงเข้าไป แจงเข้าไปมันจะเป็นการโยงคือการคูณกันนะ2คูณ
แจกแจง ก็
8
4ได้ 8เลย
กลายเป็น 8
8 ลบ
โอเคตรงนี้ไปแล้ว
2
แล้วก็2ไปคูณกับ x แต่มีเครื่องหมายลบถูกป่ะอย่าลืมนะ
ก็ 2x
x ไว้
ใช่ถ้ามีเครื่องหมายลบตัวเดียวเนี่ยมันก็เป็นลบไปได้เลยแล้วก็การคูณกันระหว่าง2ก็คือได้ 2x แบบนี้ ทีนี้เราวางวงเล็บข้างหลังเนี่ยตัวเลขที่อยู่หน้าวงเล็บเนี่ย ต้องมองเป็น ลบ3ถ้าลบ3ไปคูณกับ x มีลบกี่ตัว ลบ3คูณกับ x มีลบตัวเดียวลบตัวเดียวคำตอบเป็นลบรอไว้เลย
ใช่
แล้ว 3กับ
ลบ
x คูณกันเขียนด้วยกันเฉยๆ
3x ลบ
แบบ
ลบ 3x
3x
ถูกต้อง
กับ คูณกับ
คูณ
21คูณเอ้ย
คูณ7 21
คูณ21คูณ21
ทีละขั้นทีละขั้นเอาเครื่องหมายก่อนนี่คือการคูณกัน การคูณกันดูเครื่องหมายมีลบกี่ตัว ลบ2ตัว ลบ2ตัวมารวมกันกลายเป็นบวกนะสำหรับการคูณเนี่ยกลายเป็นบวกเครื่องหมายคือเป็นบวกแล้วก็ตัวเลข3 7 20
บวก21
ถูกต้องในการคูณกันเอาเครื่องหมายคำตอบมารอไว้ก่อนแล้วค่อยเอาตัวมาคูณกันแล้วก็เขียนเรียงอย่างนี้ สิ่งที่เหมือนเดิมเราก็ค้างไว้ ลบ1เท่ากับ 16x
6x
ทีเนี้ย8ก็กลายเป็นบวก8ใช่ไหมครูแล้ว21ก็กลายเป็นบวก21ก็รวมกันไงครู
8
ถูกต้องทีนี้วิธีการดูเนี่ยวิธีการดูฝั่งข้างหน้าเนี่ยมันจะมีอยู่ 2กลุ่ม
ใช่ อ่ะย้าย
ยังไม่ย้ายให้ดูฝั่งข้างหน้าก่อนฝั่งข้างหน้ามันมีอยู่2กลุ่มเอาครูเอามีกลุ่มสีเขียว กลุ่มสีเขียวคือกลุ่มที่เป็นตัวเลขนี่ไง8แล้วก็มีบวก21แล้วก็มีลบ 1
รวมกันก็จะกลายเป็น29
แบบเนี้ย คิดตัวเลขให้เสร็จ
แล้วกลายเป็น28
ใช่ก็8บวก21กลายเป็น 29
29 กลายเป็น 28
29
29ลบ1 29ลบ1ก็เป็น
28
28แล้วคำตอบมันเป็นบวกนะโอเคหมายถึงคำตอบของตัวเลขจะเป็นกลุ่มที่เป็นบวก28
แล้ว 2x กับ 3x มันเป็นลบทั้งคู่ลบเจอลบกับบวก
ใช่
ใช่
ทีนี้มันก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งครูเป็นกลุ่มสีส้ม กลุ่มสีส้มอยู่ในใกล้กันครูงี้เลยกันนะ
อำเภอสวนส้ม ไหว
ส้มโอเคมีทั้งส้มนี่ส้ม
จังหวัดสวนส้ม
ทีนี้เวลามันมีการคิดเลขบวกลบของตัวแปรเนี่ยเราจะเอาแต่ตัวเลขมาถูกป่ะนิพจน์นะมันก็คือมองเป็นลบ2มาเจอกับลบ3มาเจอกันนี่ไม่ใช่การคูณนะมาเจอกันคือมา
ดึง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 
รวมกัน ฉะนั้นไอ้2ก็เป็นกลุ่มที่เป็นลบ3ก็เป็นกลุ่มที่เป็นลบมันเป็นพวกเดียวกัน
ลบ
ถ้ามันเป็น
กลายเป็นลบ
พวกเดียวกัน
แล้วก็รวมกันไปเลยลบ5
ใช่ก็คือการรวมกันกลายเป็นลบ5นะ
อ่ะ
คือเครื่องหมายก็แยกไว้แล้วก็เอา2บวกกับ3เท่ากับแล้วก็ใส่เครื่องหมายไว้ข้างหน้า5อีกทีนึงเท่ากับได้อะไรเงี้ย
โอเคซึ่งไอ้ตรงนี้แหละมันเป็นการคำนวณ
อ่ะฮะ
บทหนึ่งของม.1 แต่ครูข้ามไปก่อนนะ เสร็จแล้วฝั่งข้างหน้าก็จบแล้วนะ
ถ้าเกิดมันมีเลขยกกำลังมาเนี่ย
นี่เหรอ โอเค อ้าวทีนี้พอมาถึงตำแหน่งบรรทัดที่3นี่นะ เฮ้ยมันมี x อยู่2ตำแหน่งนะ
มันเป็นพวกแบบเลขยกกำลังแบบมีติดลบด้วย
โอ้ว้าวถ้าอย่างนั้นอ่านต้องเวลาอ่านมีอะไรนี่อ่านถ้าจะให้ครูสอนต่อนะอ่านต้องส่งไอ้ที่อ่านเรียนมาครูจะได้จัดให้มันตรงกับที่เรียนนิดนึง ไม่งั้นครูก็จะจัดตรงกับสสวทม.1 ทั่วๆไป บรรทัดเนี่ยมันจะมี
ใจคอไม่ค่อยดี
x อยู่2ตำแหน่ง ถ้ามี x อยู่2ตำแหน่งเราจะต้องเอา
มึงจะหนึ่งหนึ่งเลย
x เนี่ยเข้าอยู่หากันแต่มันมีหลักอยู่นิดนึงนะ 16x กับลบ 5x เนี่ย 16x มันเยอะกว่า มันเหมือนกับว่าผู้อาวุโสอ่ะ
ใช่
ผู้อาวุโสเนี่ยอยู่ที่เดิมอยู่บ้านเขา
ผู้อาวุโสแห่งประเทศไทย
เฮ้ยเอาไม่ต้องเอาขนาดนั้นเอาตัวเลขที่มันเยอะอ่ะค่าเยอะๆเนี่ยอยู่ที่เดิม
โลกัน เยสเมรี
อยู่ที่เดิม
โลกันขอให้โชคร้ายไปละ
x น้อยๆ
อะไรวะเนี่ย
x น้อยๆ ต้องย้ายมาหาเขา
วะเนี่ย
แบบนี้ โอเคถ้ามี x อยู่2ตำแหน่งต้องเอา x มาอยู่ฝั่งเดียวกันโดยที่ x ที่เยอะเนี่ยอยู่ที่เดิม x ที่น้อยกว่าต้องหาเขาเหมือนผู้น้อยต้องมาหาผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยโอเค x น้อยๆคือลบ 5x ลบ 5x ถ้าย้ายไปก็ต้องไปเป็นบวก
บวก 5x
5x ถูกต้อง
อ่าน
เท่ากับ
ข้างหน้าก็คือ
ถึงโชคร้าย
อีก
28พอถึงบรรทัดนี้ย้ายไปแล้วพอย้ายเสร็จก็ต้องคิดถูกไหม
เป็นโบส
คิดก็คืออะไรล่ะ ถ้ามันมี x บวกกับ x เนี่ยให้เอาตัวเลขนั้นน่ะมาบวกกัน16บวก5 16บวก5ก็กลายเป็น
กันแอนแมรี่
21แล้วก็ x ก็ต่อท้ายนี่ไง แล้วพออีกบรรทัดหนึ่งเราก็ย้าย21ไปหาร
มันไม่
อ่ะฮะ
เฮ้ย
โอเค
21ไปหาร
แล้วก็ตัดให้มันเป็น เศษส่วนอย่างต่ำใช้แม่7
ได้ 7
7 3 21
3 7 4
7 4 28แสดงว่า x ของเราก็จะเท่ากับ
1 1 3
4ส่วน 3
1 เศษ
โอเคข้างล่างเขียนไว้แบบนี้ไหม
หนึ่ง หนึ่งเศษ1ส่วน3
อ๋อโอเคใช่แล้วก็ทำให้เป็นจำนวนคละ ก็1 7 1ส่วน3
จำนวน
ไม่รู้เฉลยแล้วอ่ะ
จำนวนครับไม่มีจำนวนครับเหรอ
ไม่มี
จำนวนครับ
อันนี้เขาเป็นผู้หญิงนะ
อ๋อ
เขาเป็นผู้หญิงนะ
สงสัยคนคิดทฤษฎีผู้หญิง
เพราะอะไร
คิดเออใช่
เพราะมันเป็น
จำนวนคะ
จำนวนคะโอเคนั่นแหละโอ้
อ่า
นะคะค่ะบนโลก
มุกนี้ครูเล่นมานาน
ไม่
นี้
แล้วเนาะ
ไม่ใช่คะค่ะ
อ่ะ
นักค่ะเท่ากับอาหาร
เฮ้ยเอาพอแล้วเวลาจะหมดแล้ว
นะคะตือนะคะ
งะ
ไม่มีไม่
งะนะคะ
ทุกคนรู้แฟนคลับรู้
กูกำหมัดเลยเช่นเดียวกับคำว่าขับอ่ะ
โอเค
ทุกคนรู้แฟนคลับรู้
ข้อ7ไปแล้วนะ
คน มีคนเขียนคำว่านาขาตลอด
การบ้านหน้า 8 วันนี้มีการบ้านอีกแล้วเหรอนี่
อ่ะ
ครั้งสุดท้าย
ขอบคุณครับ
เมื่อกี้ใครถามครูครั้งมีการบ้านอีกแล้วเหรอใครพูด
ผมเอง
ผมเองแหม ไม่พูดดีกว่านะสอนดีกว่า
อืม
โอ้ข้อนี้โอ้โห โอ้โห เอา
ผมยังไม่รู้เลยหน้า8ข้ออะไร
หน้า8ทุกข้อ
สวัสดีครับ
ทุกข้อเพราะมันมีข้อที่ครูสอนไปแล้ว ครูจำได้มีข้อนะ
โอ้แท้ใจก็ไปถึงบ้านเฮาเธอได้กลับไปเอนกายใต้ต้นมะกะดาว
เอ๊ะครูน้องเป็นของ
โอเค
อะไรอัน
คงจะได้ข้อสุดท้ายแหละนะเพราะดูมันยาวมากเลย เอาทีละขั้นนะ
ฮะ
มีวงเล็บกี่ตัวเนี่ยมีวงเล็บอยู่3ชุดถูกไหม ถ้ามีวงเล็บอยู่3ชุดเนี่ยเอาตรงเล็บครูเอาเป็น3 4นะ
น้องมันจะปิดผมแล้ว
อะไรอัน
เออ
วงเล็บที่มีตัวเลขอยู่ที่ตัวเลขข้างหน้ามันเป็นตัวเลขบวกเนี่ยโอ้โหสบายมาก การเขียนโยงไปนี้คือการคูณกันนะ ถ้าเป็นการคูณกันคือ4กับ3คูณกันเป็น2อันนี้ง่ายๆแล้วก็4ไปคูณกับ3เรียบร้อย4ก็ต้องไปคูณกับ
เออเราเรียน
x ซึ่ง x ตัวเนี้ยมันเป็นบวกก็บวกค้างไว้อย่าลืมการคูณการเขียนเครื่องหมายมาก่อน ถ้าไม่มีเครื่องหมายลบมาเกี่ยวข้องอ่ะโอเคเนี่ยก็คือเป็นบวกแน่ๆแล้วก็4กับ x คูณกันก็เขียนติดกัน แบบนี้ วงเล็บที่1จบ มาดูวงเล็บที่2
ก่อน แล้วเป็นของกู
วงเล็บที่ 2ตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าวงเล็บคือ
โยมหยุดเลย
-3 ถ้ามันมีลบมาเกี่ยวข้องเนี่ยต้องระวังแล้วนะ เข้าไปคูณก่อนเนี่ย
หยุด
เป็นอะไรเด็กหน่อย
โยงนี่คือการคูณ แล้วเราเห็นลบอยู่หนึ่งตัว
ส้ม
ลบหนึ่งตัวเครื่องหมายลบมาก่อนเลย
ส้มไม่หยุด
แล้วค่อยคูณกันก็คือ3กับ2เนี่ยคูณกันกลายเป็น6แล้วก็ตบท้ายด้วย
อ่ะฮะ
x
yes
โอเค แล้วก็ เดี๋ยว-3สังเกตดูนะเวลาครูดูจำนวนเนี่ยครูจะวงไว้แบบนี้ มันคือ-3มาคูณกับ-5ลบคูณกับลบมันจะกลายเป็นบวกเครื่องหมายมาก่อนตามด้วยตัวเลข3กับ5คูณกันท่องสูตรคูณปกติ3 5 15
บวก15
อ่ะโอเค
ใช่
ใช่แล้วตรงไหนที่มันคือของเดิมครูก็ลอกไว้
Y
6 ลบ
6
x
ลบ x
แต่ลบตรงนี้อย่าเพิ่งเขียนเพราะลบตรงนี้
ลบสอง
มันเป็นของ2อย่าลืมนะลบตรงนี้เป็นของ2นะ
ใช่ x x ลบสอง
ไม่ใช่ x ลบ2
เอ้ยไม่ใช่
x แล้วก็ลบด้วย
ลบลบของสอง
2ที่อยู่กับวงเล็บ ไม่นั่นแหละ ให้2เนี่ยมันเป็นเลขที่อยู่หน้าวงเล็บแต่2มันเป็นลบเราก็เอา
คุณครูมดอะไรใหญ่กว่ามด x
ฮะ มด y มด z ป่ะ
ไม่
อ๋อ
X Y Z
มด XL
ดูแล้ว มด XL
<laughs>
โอเค อย่าชวนครูนอกเรื่อง <coughs> ครูเขวง่าย
ทำไมโคคาโคล่าทำไมเขาไม่ใช้สีเล็กกับกู
เฮ้ยหยุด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 ขอ10
ใครเขว
นาทีสุดท้ายมันจบหน่อยเพราะอะไรมันยาวข้อนี้ยาวนะ
อะไรนะครูเอาอีกกี่นาทีนะผมจะได้เงียบ
ข้อนี้จนจบอ่ะ <coughs> ข้อสุดท้ายของข้อนี้แล้วแหละ
เทคเตอร์
-2คูณกับ 3เวลามีการคูณกันให้ดูดีๆเครื่องหมายของการคูณคู่นั้นจะเป็นอะไรเขียนรอไว้เลย
อันนั้นคือถาวร
ลบคูณกับบวก
-2 คูณ 3
ลบสองคูณสาม
จะเป็นลบหรือบวก
ก็เป็น ถ้าย้ายเลย
เฮ้ยยังไม่ได้ย้ายคิดเลขเฉยๆ
เป็น ลบ
เออ
เฮ้ย
เป็น
เป็นบวกหรือลบ
เป็น
เอาถาม
บวก
ในการคูณกันสองตัวนี้ในการคูณกันสองตัวเนี้ยมันมีลบกี่ตัวสองตัวเนี้ยลบ2กับ
ลวก
หนึ่ง
3มีหนึ่งตัวถ้ามีการคูณกันมีลบตัวเดียวคำตอบเป็นลบ
หนึ่ง โอเค
นะ
แน่นอน
แล้วก็เอา 2กับ3คูณกันท่องสูตรคูณปกติกลายเป็น6นะ
ใช่
คูณลบคูณเท่ากับเท่าไหร่
อ่ะฮะ
แล้วทีนี้ มันก็เหลือจำนวนหนึ่งที่อยู่ในวงเล็บคือลบ x สังเกตดูการดูจำนวนจะมีเครื่องหมายอยู่ข้างหน้าเขาด้วย ไม่ได้ดู x อย่างเดียวแต่เป็นลบ
อ่าฮะ
x
อ๋อ
แล้วก็เอาลบ2เข้าไปคูณเอาครูถามไอ้สองวงเนี้ยมีลบกี่ตัว
อ๋อ โอเค
สองวงเนี้ยมีลบ
สอง
สอง
ถ้ามีสองตัวการคูณกันลบสองตัวจะกลายเป็นบวก
บวก
บวก
ลบเป็นลบเป็นบวก
ถูกแต่เฉพาะการคูณการหารนะแล้วก็สองตัวนั้นมันคูณกันเป็นผลลัพธ์ไม่ได้เพราะมันเป็นตัวเลขกับตัวแปรก็เขียนติดกันเฉยๆ
บวก ใช่
O
แบบนี้
2x
B I L
โอเค
มองหาไม่เจออี
yes โอเค
ต่อไป ดูซีกใครซีกมันก่อนแบ่งซีกหน้าซีกหลังก่อน
O B
ซีกหน้า
L มองไม่เจอ
วงก่อนนะ
O ไม่เจอ B
บอกแล้วเสียงอำเพลงก็ไม่เอา
เสียงร้องเพลง
บวกนี่เป็นของ 4x
ไม่ว่าจะ
วงแบบนี้
มา
ลบตรงนี้เป็นของ
So I can
6x บวกนี้เป็นของ 15เวลาดูจำนวน
ไอ้ซามึงอย่าร้องเพลงดิกูก็บอกอยู่
เออ มึงก็อย่าร้องเพลงด้วยเอเป็ก
เวลา ดูจำนวนดูอย่างนี้นะ
ไม่ร้อง
ไอ้ที่คิดง่ายๆก่อนก็คือตัวเลขไอ้ตัวเลขอะตัวเลขเอาคุณคิดตัวเลขก่อนนะแต่ตัวเลขให้เขียนอยู่ ด้านหลังของ x นะ
นาตูดนาตูดนาตูดนะสปริ
สองตัวนี้
โดน
เตอร์
กระตอบ
อ่านว่า12บวก15
กระตอบ
ใช่ก็กลายเป็น บวก17นี่คือส่วนของตัวเลข
อะ
แล้วทีนี้มาดูส่วนของตัวแปร ส่วนของตัวแปรคือ
ข้าวผัดร้านนั้นอ่ะร้านหมูแดดเดียวอ่ะ
พูดนี้ ในส่วนของตัวแปรนะดูดีๆนะ มันจะเป็นบวก 4x แล้วก็ลบด้วย 6x อย่างนี้ถูกป่ะ ถ้ามันเป็นการบวกลบตัวแปรเนี่ย
อื มอ
ให้ดูตัวเลขหน้าตัวแปรเท่านั้น
ร่อย
แบบนี้ มันก็จะเป็นบวก4ลบ6ดูอย่างเงี้ย นี่จะเป็นของม.ต้นแล้ว เอาดูดีๆบวก4กับลบ6ตัวเลขใครเยอะหมายถึงว่าเป็นกลุ่มไหนที่มีพวกเยอะ4หรือ6พวกเยอะกว่ากันเอาอีกทีถาม ทีถามมีสาระไม่ตอบ การบวกลบจำนวนเต็มนะ ให้ดูแยกเลยบวก4กับลบ6ถ้ามาเจอกันเนี่ยกลุ่มไหนเยอะกว่ากันกลุ่มลบ6เยอะกว่ามันเหมือนมีพวกสองพวกอ่ะพวกหนึ่งพกผ้าเครื่องหมายบวกพวกหนึ่งพกผ้าเครื่องหมายลบ ไอ้พวกผ้าลบเนี่ยมีอยู่6ตัว โอเคนะไอ้พวกผ้าบวกมีอยู่4ตัวมันคนละพวกกันเนี้ย พวกไหนเยอะเอาคำตอบเข้ามาเลย โอเคแล้วคนละพวกกันเนี่ยคนละพวกกันเนี้ยนะ คนละพวกกันต้องจับลบกัน นี่ได้ตัวเลขมาแล้วเป็นลบ2ฉะนั้นส่วนของตัว x เนี่ยมันจะได้เป็นลบ 2x อ่ะ โอเค
โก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 
ทีนี้มาดูส่วนข้างหลังมั่ง
อือฮึ
ส่วนข้างหลังเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มเหมือนกันนะก็คือกลุ่มที่เป็นตัวเลขกับกลุ่มที่มีตัวแปร x เนี่ยกลุ่มนี้ก่อนเอาแบ่งเป็นดูเป็นจำนวนนี้ก่อน
โกโกโก
แบบนี้ ถ้าส่วนของตัวเลขเนี่ยอ่านได้เลยนะ6แล้วก็ลบ6แสดงว่าตัวเลขหาย แสดงว่าตัวเลขหายนะหายไปแล้วนะ โอเคถ้าเป็นส่วนของตัวแปรอันนี้ลบ x มันก็คือลบ1ลบ 1x แล้วก็บวก 2x มันก็ดูเป็นลบ1บวก2ลบ1บวก2ใครเยอะ2เยอะ2เป็นกลุ่มบวกคำตอบต้องเป็นบวกรอไว้
ก็ x เดียวจบ
ใช่แล้วมันคนละพวกกันคนละพวกกันก็จับลบกัน นั่นแหละก็ได้1บวก 1x มันก็คือ x เดียว แบบนี้
อือฮึ
โอเคเข้าใจนะ หน้านี้มันจะเป็นการคิดเลขแบบม.1 แบบเต็มๆเลยนะอย่าเอาความคุ้นชินของป.6 มาใส่นะ แล้วก็หลักการลักษณะอย่างนี้ ถ้าเอาแบบคิดง่ายจริงๆนะเอาแบบคิดง่ายจริงๆนะเมื่อมี x อยู่2ตำแหน่ง เมื่อมี x อยู่2ตำแหน่ง เอาค่าจริงๆของมันเนี่ย ไอ้ x ข้างหลังเนี่ยมันคือ 1x ไอ้ x ข้างหน้ามันคือลบ 2x เอาค่าจริงๆอ่ะใครเยอะกว่ากัน ไม่ใช่เอาจำนวนแบบการบวกลบนะค่าจริงๆเอาค่าจริงๆของมันเนี่ยบวกเนี่ยต้องมากกว่า ลบแน่ๆแล้วครูก็บอกว่าเวลาเราจะย้าย x อ่ะ x อันไหนมันมีค่ามากกว่าให้มันอยู่ฝั่งเดิม ซึ่ง x ตัวนี้มันมีค่ามากกว่าเพราะมันเป็น x ที่เป็นบวก ไอ้ข้างหน้า x ที่เป็นลบบวกต้องมากกว่าลบ เราก็ต้องย้ายเจ้าเนี่ย ไปไว้ข้างหลัง x ที่มากอยู่ฝั่งเดิม x ที่น้อยกว่าต้องย้ายไปมันเป็นลบ 2x ก็ต้องย้ายไปเป็นบวก 2x 27 ไม่ได้ย้ายไปไหนอยู่ที่เดิม ข้างหลังคิดกันได้ถ้ามี x บวกกับ x เนี่ยให้เอาตัวเลขข้างหน้ามาใช้1บวก2กลายเป็น 3x ข้างหน้าก็27เหมือนเดิมแล้วก็เอา3ลงไปหาร27ก็ได้คำตอบแล้ว อันนี้ก็จะกลายเป็น9ฉะนั้น x เท่ากับ9จบข้อ8นี่คือการคำนวณสมการแบบมัธยมเลย นะ3ข้อนี้ ใครเข้าใจในห้องถือว่าเยี่ยม ใครยังงงอยู่ไม่แปลกไปดูซ้ำอีกทีหนึ่งนะคลิปที่ครูทำคือเอาไว้ดูตอนที่เรางง นะ อ่ะถ้าอย่างนั้น
อือฮึ
ข้อที่ครูสอน6 7 8เหมือนเดิมข้อที่ครูสอนก็จดไปซะ ในชีตนะเนาะส่วนการบ้าน ถ้าทุกข้อไปเอามันใจร้ายเกินไปครูกำหนดข้อแล้วกัน นะ ข้อนี้ครูจำได้ครูทำไปแล้วนะเอาถ้าอย่างนั้นหน้า8ครูเอาข้อที่ ปัญหาน้อยที่สุดแล้วกันไม่เอาทุกข้อหรอกทุกข้อใจร้ายเกินไปนะ ข้อ2นี่จะยุ่งครูไม่เอาแล้วกันเอาข้อ3หน้า8นี่คือการบ้านจริงนะ นี่คือข้อ3นะ ข้อ3คือครูจะเลือกข้อที่ยังไม่คำนวณแบบมัธยมมากมายนะ แล้วอีกข้อนึงอ่ะโอเคขอ2ข้อ ข้อที่เหลือมันจะต้องใช้หลักการคำนวณซึ่งหลายคนยังไม่ชินมันจะมีปัญหา โอเค2ข้อนี้ปัญหาน้อย นะ ข้อ5บอกไว้ก่อน เดี๋ยวบอกไว้ก่อน มันครูบอกว่าเวลาเห็นวงเล็บอะเวลาเห็นวงเล็บให้ดูตัวเลขข้างหน้า อย่างข้อ5เนี่ยไอ้วงเล็บด้านหน้าสุดเนี่ยมันมี6อยู่จริงๆแต่วงเล็บข้างหลังมันไม่มีอะไรขอให้รู้เลยมันคือมี1อยู่ ข้อ5นะของหน้า8นะ มันมีหน้าวงเล็บไม่มีเลขอะไรแต่จริงๆมันมี1แล้ว1นั้นเป็นลบ โอเคให้ระวังเอาลบเข้าไปคูณพวกเนี้ยเครื่องหมายมันจะเปลี่ยน บอกแบบนี้ก่อน โอเคเนาะ
อือฮึ
แล้วอย่าลืมด้านข้างไม่ใช่ด้านข้างสำหรับหน้าเนี่ยด้านล่างมันจะมีคำตอบอยู่ถ้าคำตอบไม่ตรง แล้วเราไม่รู้ว่ามันผิดตรงไหนส่งให้ครูดูแล้วครูจะบอกว่าต้องแก้ตรงไหนโอเคนะ